สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครอง วันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะคะ แล้วก็เป็นวันสุดท้ายของเอ่อหน่วยร่างกายด้วยค่ะ วันนี้คือวันที่ สาม กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรายังอยู่กันที่หน่วยร่างกายนะคะ เปิดไปที่หน้า เจ็ด ค่ะ หน้าตาแบบนี้เลย ตึ้ม หน้าที่ เจ็ด จะเป็นกิจกรรมที่ ห้า นะคะ ดูแลร่างกายด้วยการกินอาหาร สนทนาเกี่ยวกับอาหารที่ควรหลีกเลี่ยง แล้วก็กากบาทนะคะ ลงในช่องวงกลมใต้ภาพอาหารนั้นๆนะคะ แล้วก็ระบายอาหารที่ควร รับประทานค่ะ ระบายสีอาหารที่ควรรับประทานนะ โอเค เราไปดูกันเลย อันแรกนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายมือของเด็กๆด้านบนเลยค่ะ เป็นรูปอะไรเอ่ยเด็กๆ น่าจะชอบกินเลย เฟรนช์ฟรายนะคะ หรือว่ามันฝรั่งทอดนั่นเองค่ะ เด็กๆคิดว่ามันฝรั่งทอดมีประโยชน์ไหมคะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ระบายสี ถ้าคิดว่าไม่มีประโยชน์ก็กากระบาท อยู่ที่เด็กๆเลือกเลยค่ะ ต่อไปลูกอม ลูกอมนี่มีประโยชน์ไหมคะ เด็กๆคิดว่า อืม ถ้ามีประโยชน์ก็ระบายสี แต่ถ้าไม่มีประโยชน์ก็กากระบาทแบบนี้เลย ลงไปในวงกลมเลยนะคะ ข้อที่สาม ผลไม้ ผลไม้มีประโยชน์ไหมคะ อืม กินแล้วจะฟันผุไหมอ่ะ ผลไม้เนี่ย ถ้าไม่ผุก็น่าจะมีประโยชน์นะ ก็น่าจะระบายสีลงไปนะ แต่ถ้าเกิดว่ากินแล้วแบบปวดท้องปวดหัวหรือฟันผุให้เด็กๆกากบาทลงไปในช่องของวงกลมนั้นเลยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ อยู่ตรงกลางเลย ด้านซ้ายมือนะคะ เป็นรูปของข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดมีประโยชน์ไหมคะเด็กๆ อ่า ถ้ามีประโยชน์ก็ระบายสีไปเลยค่ะ น้ำอัดลมล่ะคะ มีประโยชน์หรือเปล่าเอ่ย ติ๊กตอก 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 ถ้าเด็กๆคิดว่ามีประโยชน์ก็ระบายสี แต่ถ้าเด็กๆคิดว่าไม่มีประโยชน์ก็แอะแอลงไปในวงกลมเลยนะคะ ต่อจากน้ำอัดลม นม นมมีประโยชน์ไหมนะ กินแล้วแบบตัวสูงหรือเปล่าเอ่ย ถ้าตัวสูงก็น่าจะต้องระบายสีนะ แล้วก็ข้อที่เจ็ด ช็อกโกแลต เด็กๆคิดว่าช็อกโกแลตมีประโยชน์ไหมคะ ถ้าไม่มีประโยชน์ก็แอะแอ ถ้ามีประโยชน์ก็ระบายสี ก๋วยเตี๋ยวล่ะ มีประโยชน์หรือเปล่า แล้วโจ๊กล่ะคะ มีประโยชน์ไหม เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้คุณครูโดนัทตรวจด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูโดนัทจะรวมคะแนนของสัปดาห์นี้ให้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าในวันจันทร์เนาะ ในหน่วยต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ